ซุมๆเจาะเจาะแบ็กซ้ายของทีมเรา ลุคชอและมาลาเซีย จริงๆมันก็ไม่ใช่นะครับ บางทีมาเลเซียก็ไปเล่นขวา ลุคชอก็ไปเล่นเซนเตอร์ ต้องขอบคุณบอสที่ทำให้นักเตะเราสารพัดประโยชน์ขึ้น มาครับ แปะมือกัน ลุคชอเดินมาแล้ว แต่เขาลืมสบตาปีครับ เดินเลยไปเลย มาเลเซียกลับมาถ่ายกันอีกทีครับ ไม่เป็นไร มาดูฟอร์มในสนามก็ได้ ครึ่งแรกลุคชอก็มีบทบาทพอสมควร ในการเติมเกมรุก มีจังหวะตั้งป้อมโยนหลายครั้ง แล้วก็เชื่อมเกมกับการ์นาโชและก็เฟร็ดครับ เกมนี้เป็นเกมระหว่างแมนยูพบลีดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ส่วนครึ่งหลังพอซานโชลงมา ลุคชอกลายเป็นตัวจี๊ดเลยครับ ลูกนี้พลิ้วดึงกลับทีนึงได้ 2 คนเลยครับ หลุดมาทางด้านซ้ายมือ ต่อกับซานโชครับ ซานโชส่งคืนมาให้ลุคชอ ลุคชอเปิดไปติดลีด ซานโชยิง โอ้โห เฟร็ดมองยาวๆ ส่งไปให้ชอทางด้านซ้ายมือครับ พอบอลลงสวยมาก ซานโชวิ่งมาแล้ว ลีดเตะออก ลุกขึ้นมาทุ่มเลยครับ อยากได้ประตูคืนครับ ตอนนี้1-2 เราตามอยู่ ลาโล เปิดออกไปครับ ลูกนี้มาร์ติเนสย้ำไปทางด้านซ้ายมือ เปิดออกไป หลุดมาแล้วครับ ซานโชโยนเข้ามา ได้ลูกเตะมุม ไปต่อครับ ด้านซ้ายเรา กำลังคึกคักเลยทีเดียว ลุคชอวิ่งมาติดเทอร์โบ ส่งให้ซานโช ซานโชดึง2ที แล้วเปิดคืนให้กับบรูโน่ ง้างซ้ายยิงออกไปครับ มาดูด้านขวามั่ง มาลาเซียเพิ่งลงมาครับ นี่ เกมรับนี่ไม่ต้องห่วงครับ เกมรุกก็ใช้ได้ครับ หลุดมาทางด้านนี้ เปิดซ้ายโลยๆไป ขึ้นโมง ไม่เข้าโมงเข้าใกล้ที่โกมาตัดไว้ได้